Mm, sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my vote to say that I'm better off running miles away.
อ้าวกล่าวสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาก็มาฮอดท่าด่านลาวบางอูดแล้วเนาะคืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งเพิ่นทางด้านนี้ก็เจ้า
บ่เฮือไผนี่นั่น
ก็หาก็มา แต่อันฝั่งตลาดนัดเพิ่นเนาะเพิ่นไปซื้อเครื่องซื้อของ
บ่มีเฮือบ่บ่มีเฮือจะคือเฮือไทย บริจาคบ่เฮือไทย
เนาะเฮาก็มื้อนี้ก็ขนหวายขนเสียมมาคือเก่าเนาะ เนาะหวายราคามันหนึ่งสี่สิบบาท วัดไม้มื้อนี้ก็เป็น หน่อบ่บ่ใหญ่หลายปานใดเนาะมันก็เป็นหน่อน้อยหน่อเนาะ อ่ามันสิเข้าเริ่มหน้าแล้งมันก็เลย หวายมันบ่น่าใหญ่ปานใดเนาะ ซึ่งหนทางอันที่เราขึ้นเดี๋ยวนี้ก็แม่นเพิ่นได้ทำการ ปรับแปลงเนาะปรับปรุงใหม่เนาะ เฮ็ดให้มันอันขึ้นง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะ แต่ว่าในการปรับปรุงนั้นเพิ่นก็มีการจัดจ้างรถแทรกเตอร์เนาะรถดุดเนาะ มาดุดมาแปลงนั่นนั่นเพิ่นก็มาเก็บค่านำผู้บริการเนี่ยคือเราเอามาลงท่านี่ก็เสียเงินให้เพิ่นเนาะห้าสิบบาทเนาะ เสียเงินให้เพิ่นห้าสิบบาทเนาะในการขึ้นลงแต่ละครั้งสำหรับรถใหญ่แบบนี้เนาะถ้ารถไถนาเดินตามแม่นเสียเงินให้เพิ่นยี่สิบบาทเนาะ ก็เป็นอันสะดวก ก่อนเนาะคือแต่ก่อนพู้นเนาะทางเทิงพู้น มันเขาเอิ้นว่ามันสิ ชีวิตเนาะแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะมันเนื่องจากมัน ขาดช่วงจากโควิด สิบเก้า อ่าก็เลยเฮ็ดให้ คนที่เคยเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ สูญเสียรายได้ไปเติมเนาะโอเคเนาะมันเราก็สิไปขนหวายขึ้นเรือก่อน แล้วก็สิออกเดินทางแล้วเนาะรถเราก็จอดอยู่พู้นแหล้วเนาะแคมทางพู้น เอาไว้ทางนี้เนาะเครื่องของหวายเราก็ ทางพู้นก็มีข้าวมีน้ำนำเนาะ มื้อนี้คนสิได้หลายเรือก็ลำใหญ่เนาะลำเล็กเนาะ มื้อนี้เบิ่งมันเรือสองสี่ หกแปดเก้า สองสี่หกแปด สิบ สิบคนเนาะ
ทางการสิกำลังสิเมื่อยเนาะ มื้อนี้ลมแห้งแห้งเนาะ แห้งจนเหือปีนหมดแล้ว บ่ได้เบาๆนี่ปิว <laughs> นี่เบิ่งใบไม้อะมันตี เฮือคือลำเก่าเนาะคือเคยขับเคยขี่ เพราะว่าเฮือมันเบิดเบิดเบิดอันนี้มีแต่หกลำเนาะถ้าว่าแล่นโดยสารนี่ เฮาก็สิลงเมื่อขนเครื่องช่วยเพิ่นขึ้นเฮือเนาะ นี่ นี่ก็แม่ค่อยเสื้อสีส้มๆนี่ ออกขี่เรือออกมาเลยเนาะมันรุ่นน้ำเนาะ มันแห้งลมมันเพื่อนเนาะ เพื่อมันแห้งน้อยเนาะเพื่อผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดเฮือนและฮอดซานแล้วเนาะ ประมาณ สิบสามโมงสามสิบนาทีแล้วฮอดเนาะนี่น้องเครื่องเรา อืม แล้วนี่ก็ไปแวะซื้อปุ๋ยเนาะอันนี้ก็มาเกี้ยง เนาะ เครื่องประมาณนี้แหละ <coughs> ซื้ออาทิตย์นี้เนาะบ่หลายปานใด
โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ เป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปของเราเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเนาะพบกันอีกทีหน้าเนาะ